สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตนะครับ meta dot เอ ไอ นะครับซึ่งตอนนี้นะครับสามารถที่จะสร้างภาพหรือว่าสร้างวิดีโอผ่านเบราว์เซอร์ได้แล้วนะครับ ซึ่งก่อนนี้นะครับ Meta ก็ให้เราใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างเดียวนะครับณวันนี้นะครับวันที่ผมอัดคลิปนี่สามารถที่จะสร้างผ่านเบราว์เซอร์ได้แล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างภาพที่ผมลองทำดูนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับอันดับแรกจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเล่น Facebook อยู่นี่นะครับถ้าเราคลิกมาที่ Home Facebook เราเนี่ยเราจะเห็นลิงก์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ meta dot เอ ไอ นะครับตรงนี้นะครับเป็นวงกลมตรงนี้เราสามารถที่จะคลิกตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือเราจะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำว่า meta dot เอ ไอ แบบนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับในที่นี้ผมก็ทำการลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Facebook นะครับก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการสร้างภาพง่ายมากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าสร้างภาพนะครับให้เราคลิก คำว่าสร้างภาพแล้วมันก็จะพิมพ์คำว่าสร้างภาพ จากนั้นนะครับมันก็จะมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ตรงนี้เราก็พิมพ์ prompt ใส่เข้าไปนะครับในที่นี้ผมได้เตรียม prompt มาแล้วนะครับ ซึ่งผมได้ทดสอบแล้วนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง prompt ภาษาอังกฤษนะครับหรือว่า prompt ภาษาไทยก็ได้นะครับในที่นี้ผมจะเอาภาษาไทยไปใส่เลยนะครับเป็นหญิงสาวกำลังนั่งสมาธินะครับ จากนั้นผมก็จะ Copy นะครับ prompt ภาษาไทยแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มนี้นะครับสร้างภาพครับ จากนั้นนะครับเขาจะสร้างให้เราทั้งหมดสี่ภาพนะครับ พอสร้างภาพทั้งหมดสี่ภาพแล้วนะครับเรายังมาเลือกได้อีกนะครับว่า ภาพที่เราอยากได้นั้นนะครับอยากได้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับหรือว่าอยากได้เป็นนะครับคลิกตรงนี้นะครับ อยากได้เป็นแนวนอนเก้าต่อสิบหกนะครับสิบหกต่อเก้านะครับเก้าต่อสิบหกก็คือแนวตั้งนะครับหรือสิบหกต่อเก้าอย่างเงี้ยนะครับเป็นแนวนอนนะครับสมมติว่าผมอยากได้สิบหกต่อเก้าผมก็คลิกตรงนี้เป็นสิบหกต่อเก้านะครับ ถ้าเรากดสร้างตอนนี้เลยเราก็จะได้ภาพตัวนี้ขยายออกเป็นสิบหกต่อเก้านะครับ ยังมีที่เด็ดอีกก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับเรายังสามารถเลือกภาพนะครับว่าอยากให้ภาพนี้ออกมาในแนวสไตล์ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น สาม ดี นะครับแปดบิต อนิเมะนะครับสีเทียนเยอะแยะเลยนะครับภาพลายเส้นนะครับ หรือนะครับอารมณ์ของภาพนี่นะครับอยากได้อารมณ์แนวไหนนะครับคลาสสิก cyberpunk นะครับ tropical อะไรเงี้ยนะครับเลือกได้หมดเลยมนต์ขลังนะครับ จากนั้นมีเรื่องของการจัดแสงนะครับอยากให้แสงทิศทางของแสงเป็นแบบไหนแบบโทนสว่างพระอาทิตย์ตกพร่ามัวมืดนีออนเหนือจริงนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือสี นะครับ ออกโทนเย็นโทนพาสเทลอบอุ่นอินฟราเรดนะครับ เราสามารถที่จะเลือกนะครับก่อนที่เราจะสร้างภาพนะครับตามขนาดที่เราต้องการได้นะครับ เช่นนะครับ สมมุติว่าผมอยากได้แนวนะครับ tropical นะครับ ผมก็จะคลิกตรงนี้นะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ มันก็จะเข้ามาที่ prompt ของเราตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะทำการสร้างภาพให้เรานะครับ แบบนี้นี่นะครับ เราก็จะได้เป็น สิบหกต่อเก้า แบบ tropical เห็นไหมครับ สีสันสวยงามนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ภาพตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็เลือกดูว่าเราอยากเอาภาพไหนไปทำภาพเคลื่อนไหวนะครับสมมติว่าผมอยากได้ภาพนี้นะครับ ไปทำเป็นภาพเคลื่อนไหวก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเราจะเห็นเมนูข้างล่างนะครับ สร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ เราก็แค่คลิกสร้างภาพเคลื่อนไหว สักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะทำภาพนิ่งนะครับของภาพนี้ให้กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวออกมานะครับ ตรงนี้กำลังสร้างเรียบร้อยนี่ครับ ก็เล่นเป็นคลิปวิดีโอให้เราเรียบร้อยนะครับ อาจจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนัก แต่ก็โอเคละตอนนี้นะครับ สามารถทำภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนภาพดูซินะครับเป็นภาพนี้ดูนะครับ แล้วก็ลองกดสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมถือว่าภาพที่ออกมานี้สีสันสดใสสวยงามนะครับ แต่ก็จะติดลายน้ำเมตาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วผมถือว่าตอนนี้นะครับ การแข่งขันด้าน เอ ไอ นี้นะครับ รุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะได้ประโยชน์ในการใช้งานก็คือ User นั่นเองนะครับ แล้วก็รีบมาใช้ของฟรีกันนะครับ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เพื่อจะดาวน์โหลดเป็นวิดีโอไปใช้งานนั่นเองก็กดเซฟนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คืออัปเดตข่าวล่าสุดนะครับสำหรับการสร้างภาพและภาพเคลื่อนไหวด้วย Meta นะครับ ยังไงก็ไปลองใช้งานกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ